ไอ้พวกคอฟอไอ้เย็ดแม่หน้าหีทั้งหลายนะแม่งมึงเตรียมพร้อมเหมือนออกสงครามโลกนะนี่พ่อแม่มึงตายหรือเปล่าให้ไอ้พวกเนรคุณสมองพวกมึงนี่เท่าหีมดนะสงครามขี้หีเนี่ยคอฟอมากกว่าคนชุมนุมไอ้คอฟอหน้าหีมันแดกน้ำล้างหีกะรีวังคอฟอนี่ชาวโลกเรียกว่าหน้าหีชาวกะลาบุรีก็เรียกว่าสุนัขรับใช้คือจันไรทั้งขึ้นทั้งล่องนะความจริงคือในวังนะมันตอแหลจนผู้คนนะไม่แน่ใจว่าไอ้หอยที่ออกมานั่นน่ะมันใช่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยมันหายไปหายมานะแล้วก็มีแบบโปรโมทแหวกนรกมากไอ้ทหารฉีดวัคซีนแต่แทงเข็มไม่เข้าเพราะว่าห้อยเหรียญไอ้ซางหีเขามึงป่วยมากใช่ไหมไอ้พวกสัตว์ทาสอนรกไอ้ชาติหมามาเอาตีนกูไปเจิมหน้าผากนะมึงแดกเงินเดือนประชาชนนะไอ้ชิงหมามาเกิดนะไอ้พวกโจร500เนี่ยหน้าด้านทหารไทยนะขออภัยทหารน้ำดีด้วยค่ะซึ่งมีน้อยมากค่ะมีเพียง2 ใน 10นะคะเวลานี้นะไอ้พวกเวรตะไลมันรวมหัวกันปล้นแดกอยากแดกงบจนอ้างเหรียญไอสัตว์วชิราลงกรณ์หลอนหีไอเย็ดแม่พ่อมึงตายทั้งนั้นไอพวกอุบาทไอปัญญาอ่อนยุคนี้มันเหี้ยสุดๆเสื่อมสุดสุดแล้วไอ้ทหารจันไร 2-3 ปีก่อนนะพวกมึงเข้าไปสอนเด็กในโรงเรียนประถมนี่นะนี่มันก็ชาติชั่วพอๆกับเกาหลีเหนือแล้วที่ไอ้คิมจองอึนเนี่ยถ้ามันเอาขี้ใส่จานนะไอ้พวกโง่บัดซบก็พร้อมที่จะกินนะไอ้พวกทหารชิบหายกูบอกกี่ครั้งแล้วว่าถ้ามึงจะเป็นหนึ่งในด้านการทหารนะก็ขอให้พวกมึงเนี่ยไปเอาทรัพย์สินที่จีนที่มันยึดของอีถึกขาทางกระสู้ตกมันฟันเหลืองเนี่ยไปเอากลับคืนมาไอ้ทหารขี้หีแต่ไอ้นายพลไทยนะมันต้องแดกน้ำล้างตีนกูมันจะได้ดีขึ้นมึงเข้าใจไหมนะไอ้นายพลลูกกะหรี่ทั้งหลายยุคนี้นะมันเป็นทั้งฝูงค่ะทั้งหัวหมอแล้วไอ้หมอทั้งไอ้หมาด้วยนะพวกมึงนี่ต้องฉีดซีโนแวค3 เข็มรวดค่ะไอ้สัตว์นะยังจะมีหน้ามาตอแหลไอ้เย็ดแม่เหมือนไอ้นุทินชาญวีรกูลนะไอ้ช่างรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมึงให้อีจ๋าเมียมึงมาฉีดซินะมึงบอกว่าแค่โรคกระจอกไอ้หน้าหีมึงนี่โกหกตอโหลดตอแหลนะเมื่อวานนะมาลัยเข้าไปดูคลิปของไอ้สัตว์นี่นะแรกๆมันบอกว่าเอาอยู่นะแล้ว6 เดือนก่อนมันบอกว่าโรคกระจอกนะทั้งแถลงข่าวทั้งร่ำไห้จะไม่ทำให้ใครผิดหวังนะไอ้ตายโหงอนุทินชาญวีรกูลไอ้แม่เย็ดนี่มึงฉีดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือไฟเซอร์ไอ้สัตว์นะกูขอสาปแช่งให้มึงนะตกเครื่องบินตายตกเฮลิคอปเตอร์ตายเพราะมึงชอบนั่งเหมาลำแบบเจ็ตนะไอ้ชาติชั่วแม่งมึงนี่หน้าด้านนะพอแถลงเรื่องความล่าช้าของวัคซีนมึงก็เห่าว่าไม่อยากเป็นหนูทดลองใครนะไอ้จันไรหน้ากลอกคอสั้นไอ้คนรับเหมาก่อสร้างมึงนี่มันจะมาเก่งกว่าหมอนะแล้วสาธารณสุขของมึงนะหมอดีๆเนี่ยมีน้อยนอกนั้นนี่หมาทั้งนั้นลูกอีช้างลากไปเย็ดนะทำลายขี้หีนี่ก็แค่อยากจะล้วงข้อมูลของประชาชนนะไอ้สันดานนะแล้วที่โควิดระบาดนี่ก็พวกเพราะไอ้พวกรมต.ขี้เย็ดเพื่อนมึงเนี่ยนะไอ้สุนัขทรงเลี้ยงของอีผมไม่หวีหีไม่ล้างสิรินธรมันคุ้มกะลาหัวมึงแล้วใครจะลงรายชื่อ ล่ารายชื่อนะไล่มึงนะมึงมันเส้นใหญ่นะมึงเป็นทั้งนอมินีให้อีสิรินธรนักโทษหญิงเพื่อนไอ้หนอคำผู้ค้ารายใหญ่ยาเสพติดของตระกูลมหิดลไอ้หนอคำเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะตัวจริงคือมันหน้าตีนะหน้าตาดีไอ้ตีหน้าหยกเลยนะขายส่งทีเป็นล้านเม็ดอะระดับของมันเนี่ยแล้วตอนจับไอ้หนอคำนี่นะอีสิรินธรนี่หีสั่นขนหัวลุกนะหวังว่าเราจะต้องส่งตัวมันให้ไทยอะสมน้ำหน้าเขาส่งให้จีนแล้วมึงก็ให้ตำรวจชายแดนเนี่ยตระเวนไปห้ามหันเจ็บตายหลายศพนะไอ้ตำรวจไทยนี่ก็เหี้ยสุดๆนะระดับร้อยศพโน่นถึงจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจมันไม่รู้ดีรู้ชั่วเพราะตำแหน่งและเงินตราต่างกรรมต่างวาระอย่างไอ้มนชัยพันคงชื่นนี่ก็เป็นร้อยศพนะคะถึงได้เป็นใหญ่แต่นั่นมันก็นานมาแล้วนะอีกตัวเด่นๆก็คือไอ้สมคิดบุญถนอมค่ะนี่ก็ระดับร้อยศพพระการนะได้ดีเพราะกลบคดีเพชรซาอุถูกใจอีศิริกิจขโมยนะขโมยเพชรนะอีขี้ขโมยไอ้ตำรวจหัวควยหลายคนได้ดีเพราะคดีนี้มือปราบมากมายก็กลายเป็นซุ้มมือปืนแบบเงียบๆค่ะชั่วช้าสารเลวขนาดลูกชายโดนเก็บนะแก่มาก็บวชให้เปื้อนผ้าเหลืองใครจะอโหสิให้มึงฮะไอสัตว์มึงห่มผ้าเหลืองกูก็จะตามไปด่ามึงไอเย็ดแม่แล้วหาดียากนะผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยรุ่นไอสัตว์พัชรวาทวงสุวรรณนี่ไอสันดานน้องชายไอตือโป้ยไก่นี่ก็ไม่แพ้กันนะมาจากการจัดมือปืนยิงม็อบชุมนุมค่ะง่ายดียิงนกในกรงค่ะถูกใจวังต้องหลั่งเลือดเป็นร้อยศพส่วนไอสัตว์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็คุมตำรวจตระเวนชายแดนแสนจะเท่นะชื่อแต่ความจริงคือลำเลียงยากับฆ่าคู่แข่งขายยารายใหญ่อื่นๆนะต่อหน้าสื่อเป็นลูกพี่ใหญ่ใจดีเบื้องหลังนี่ร้อยศพนะหรือคุมยาให้เจ้าเนี่ยมึงตายหาหรือยังให้ไอสัตว์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงแล้วมึงนี่ก็กระเตงกระเตงน้องรักไอ้แปะจากทิพตาบอดชัยจินดานะมึงมาล้างถ้ำนางนอนน่ะที่เก็บยาเงินทองคำน่ะนะให้กลายเป็นเด็กสะ13ตัวนั่นน่ะนะและเอาไปประเคนอีผมไม่หวีหีไม่ล้างน่ะทองคำของไอ้หนอคำเนี่ยแต่พอไอ้หนอคำมันโดนส่งตัวไปจีนนะก็เจอจีนยึดหมดนะเหลือแต่หมอยกับรอยแตกอะอีขาทางอีขี้ฮาโลนะจากไซส์ของมึงฮิปโปนี่กลายมาเป็นอีเพิงคนเริงเมืองนะทองคำที่มึงเอาไปฉกจากไอ้หนอคำเนี่ยจีนเขาเอาลงทีวีขายหน้ามึงไปทั่วอีน้อยฟันเหลืองอีควายนี่มึงเนี่ยถึงหอบความช้ำมาจากจีนนะสมบัติที่มึงขนไปลงทุนน่ะทั้งที่ไอ้บอร์ดภูมิพลยกให้มึงไปตั้งตัวเนี่ยมันอภิมหาศาลรวมทั้งเงินไทยด้วยนะทองคำนี่ไม่รู้กี่ร้อยตันเจอพ่อสีของมึงรีดเอาหมดอีช้างลากฟาดอีจันทานฟันเหลืองมึงถึงกลายเป็นนักโทษต้องก้มหัวให้บิดาสีประจานโลกกับอีเหี้ยแล้วไอ้จักรทิพย์กับไอ้ตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานี่นะมึงนี่นะเอากำลังพลไปยิงเสื้อแดงที่ราชประสงค์กับบ่อนไก่นะไอ้สัตว์แปะไอ้หน้าหีประยุทธ์นี่ก็ระดับพันศพนะไอ้ยุทธตาเลก็เลยได้อีสิริกิติตัดหน้าไอ้แปะลิ้มทองกุลนะส่วนไอ้จักรทิพย์ตาบอดนี่ก็ได้รางวัลก็คืออีตัน อดีตกิ๊กคืนเดียวของไอ้หอยโละให้ไอ้แปะเอาไปแทะต่อแม่งทุเรศจริงๆนะแล้วแม่อีตันนี่ขนยาให้อีสรินทรนี่เขตไต้หวันฮ่องกงมาเก๊านี่คือเขตรับผิดชอบของแม่อีตันนะดอยคำนะนางเอกสุริโยไทยภาคแรกไอ้เขยชาววังแปะจากทิพย์นะถึงต้องโลดแล่นเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้แม่ยายก็ได้หลายเด้งทั้งทางแม่และเมียลับๆและวังของอีผมไม่หวีหีไม่ล้างดอยคำธุรกิจขายนะของวังหลังเนี่ยของมึงในอีสิรินธรนะทำงานควบคู่ไปกับไอ้ตู่ฮั่นจันโอชาทหารเอกคู่ใจของอีสิริกิตอีผีบ้ากูก็ไม่รู้ว่ามึงตายหาหรือยังนะอีริพาหุรัตน์นะชาววังกะรีวังเนี่ยจะเอาคนมือเปื้อนเลือดมาคุ้มบัลลังก์กล้าฆ่ายิงคนในกรงนะเหมือนยิงนกในกรงเนี่ยมันง่ายดีไอ้พวกชิบหายชีวิตพวกมึงมันบัดซบนะฆ่าคนบริสุทธิ์คือสิ่งที่นายพลตำรวจนายพลทหารภูมิใจสร้างความร่ำรวยและอำนาจอย่างหน้าด้านๆนะไอ้ศักดิ์ศรีขี้หีคืออยากเย็ดใครก็ได้เอาเงินไปโปรยเหมือนหมูหมากาไก่นะความอดโหดสัตว์ของนายพลตำรวจทหารนะจึงต้องหาลูกน้องที่โหดเหี้ยมมาเป็นทาสนะสมัยก่อนนะไอสัตว์สามปอจอมพลอับปรีเนี่ยนะซุ้มมือปืนก็คือตำรวจและทหารนายสิบโทขึ้นไปนะยิงหัวกระบาลเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลกำนันผู้ใหญ่บ้านและนักการเมืองนะงานออกจะหินหน่อยมายุคนี้นะไอ้สามปอหน้าหีเนี่ยเอาคนมือดีมายิงคนในม็อบค่ะกล้ามากเก่งมากนี่คือทหารไทยใจหีมดค่ะยุคไอ้ประวิตรนะเมียของไอ้ประยุทธ์เนี่ยไอ้สองตัวนี่มันเย็ดตูดกันด้วยนะไอ้นางเอกพระเอกของเรื่องยุคนี้นะเป็นยุคที่เลวร้ายที่สุดเพราะมีทั้งโรคระบาดชาติย่อยยับแต่พวกมึงนี่นะยังเริงล่าคนที่หุ้มหัวกระบาลมึงก็เริงล่าประชาชนชาวกะลายังมีมานะจะเป็นสลิมหมอบกราบนะหูหนวกตาบอดเข้าไปอย่างไอ้ปรีดากับไอ้บุญมาอีอุไอ้แรมบ้องอ่ะอีเอเล้าไก่ดาราสลิมช่อง3579นะกะรีจอแก้วนะรัฐมนตรีขี้หีหนอแตดสวปปชองค์กรอิสระนะพวกนี้นะหมาเย็ดหีแม่มันทั้งนั้นมันถึงชิงมาเกิดเป็นลูกทาสลูกไพร่ในกะลาบุรีตอนนี้เนี่ยโง่ยิ่งกว่าวัวกว่าควายก็คือไอ้พวกสายกราบนี่ค่ะส่วนคนไทยและไทยเฉยนะคะพวกคุณยังไม่ออกมาจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะอาจจะกลัวโควิดกลัวโน่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรนะคะถึงวันนั้นมานะคะพวกคุณก็รอทำนาให้จีนเป็นแรงงานนะใครสวยก็เอาไปบริการทางเพศนะจ๊ะถ้าใครถึกทนก็จะเป็นสัตว์ทดลองสมรรถนะทุกอย่างของจีนนะคะเอาจริงแล้วก็สงสารคนนำนะคะทุกคนนะคะเห็นใจนะคะพวกคุณก็เสียสละมามากแล้วขอกราบสดุดีอย่างสุดหัวใจนะคะทำได้ดีแล้วค่ะยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะกรุงโรมไม่ได้สร้างในวันเดียวนะคะเราต้องสู้ต่อไปค่ะขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขุนทองสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ครับครับ